<coughs>
Use whatever you can.
ก็ดีแล้วแหละนะเออเพราะว่าเราใช้พองแมลงกับใช้ดาบใหญ่มันเล่นแค่แป๊บเดียวเราก็นาแล้วไง เอออันนี้ก็ได้แบบเต็มอิ่มเลย <laughs> ได้รู้จักน้องไปเลยนะครับเออได้เป็นเพื่อนซีกับน้องละ วันนี้เลย อืมอยากหาเพื่อนพอดีเลย ได้เลยคนหนึ่ง
Let's do this.
ร้อนครับ
Proceed with caution.
ไก่ย่างถูกเผาเลยครับ โอ้ย ไม่ทันเสียงคำรามอ่ะ สวยมีตรงนี้พอดี ระเบิดหน่อยไหม เออช่างแม่งละตรงไหนก็ได้ระเบิดอะไวเลย
Keep it together, okay?
อ้าว เราไม่หยุดยั้งหรอก มีหินคริสตัลตรงนี้ปะ ไม่มีหรอ โอ้ย <laughs> สแปมรัวๆเลยนะ คุณลูกค้า นั่นไงหินสีแดงอ่ะโอ้ย เอาที่สบายใจเลยนะครับ มันต้องทันดิวะ อันเนี้ย อ่าฮ่า โอ้ย หางยาวจริงๆ อย่างนี้เราน่าจะสร้างแมคโพชั่นไว้รออีกสัก2อันเนาะ ไม่ทันละโอ้แค่กูเดินตาม กูจะบ้าละ ยืนก็ไม่ได้ ยังดูติดติดขัดขัดอยู่นะ อะไร สู้ต่อไปละกัน โอ้ย แม่งเอ้ยไม่ทันแล้วป่ะ ไม่ทันแล้วตายด้วยปะเนี่ย เออ แสดงว่าถึงใช่ไหมวะ เหลือแค่หัวละทั้งนั้นอะ ไอเราก็กังวลจะไม่ถึงนะครับก็ถึงนี่หว่า ไวเลย เอ๊ะตรงนี้เอาหัวสักทีหนึ่งก็ดีนะ อ้าว ห่างโคตรดีอ่ะ หัวก็ดีด้วย ขอบคุณมากเลย เออน่าจะยิงชนกำแพงก่อนเนาะ มันไม่ทันแล้วดิ เดี๋ยวครับ หรือไม่ก็ควรจะเปิดแผลตั้งแต่แรกเลยเนาะ ไม่รู้ว่ะสเต็ปแม่งกูยังงงๆอยู่เลย เรายังเล่นงงๆอยู่เลยอ่ะโทษนะ มาดิวะ เออก็คือประหยัด Max Potion จริงนะ แต่ยาจะหมด สวยอ่ะ ติดเหรอ เอาหน่อยเว้ยพนุ่ม เดี๋ยวแล้วผมอะไรอ่ะ เออเราหลบมาแล้วเราก็ตีขาก่อนก็ได้นี่หว่าเนาะอะไรผมวะ ยาวๆอ่ะวันเนี้ย นะครับ ยาวไปยาวไปเนี่ยแหละเดี๋ยวมันเข้าเฟสเราแม่งต้องกลับไปเอายาจริง เฮ้ยสวยดิ อ้าวอู้ไม่โชว์หนอไอ้เหี้ยเอ้ยผมแม่งก็ไอ้นี่ไป ไอ้นี่เกินไปหน่อยขอโทษเลย ต้องทนแล้วนะเฮ้ย เออ ได้หรือยังนะหัวจ๋า เขาจ๋า ใกล้หรือยังนะ โอเคแล้วเราก็ต้นไม้เลยครับคุณลูกค้า เพื่อกลับไปเอายา
Excellent.
โอเคพร้อม หรือยัง โอเคพร้อมลุย กินข้าว สุดท้ายนี้ จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนนี้เลยครับผม โปรดติดตามตอนนี้เลยครับ ฮ่าฮ่าตัด เอาแม่งดี ไป เอา คืออะไรอ่ะ อ๋อคืออะไรนะ คือใจเย็นก่อนได้ปะ คือใจเย็นก่อนได้ปะโอ้ย กำลังหมุนเลยอ่ะ ไม่ เชียร์ละหางโอเค ตัวแทบโยก คือใจเย็นก่อนได้ปะ โอ้ยเนี่ยมันใกล้มาแล้วจริงอะมันได้เลยมันใช่เลยตรงเนี้ย มันใช่เลยแหละ มันที่ของเราเลยแหละ ทำเลดีเลย เอ๊ะตรงนี้ทำเลไม่ดีเท่าไหร่ละ ระเบิดโอ้ยมันกิ้งไม่ทันอะไรแล้ว มันไม่ทันแล้วคุณลูกค้า แม่งเอ้ยมึงจะสแปม ขนาดไหนอะ มันต้องแนวนอนอะนั่นไงตรงนั้นมีปะไม่มีนี่หว่าโทษโทษมั่วมั่วมั่ว โมโซโตเร อะดิ เออ ไปแล้ววะ ไป ขอแบบนี้อร่อยเลยครับผม วู้เหมือนตอนเล่นรีวายในภาควายเลย โคตรเท่อะครับคุณลูกค้า นัวจริงๆโอ้ย อันนี้ไม่นัว อันนี้ไม่นัวกับใครทั้งนั้น เสียเวลามากท่าเนี้ย เสียลาจัด เสียลาอย่างโทษ ไม่ทันเหรอ โอ้ยไม่ทันไม่ทันพระคุมมาพระคุมมา ไปไปไปพระคุมมาเอาหน่อย ไหนๆกูพระคุมภาษามา เอาหน่อยดิ มันไม่หันหน้าตามไง เอ๊ะเรามีผ้าคลุมอยู่ไม่ต้องกลัว เราชิวได้เลยแหละ เราชิวได้เลยแหละ มาดิ เป็นพันเลยปะ ต่อเนื่องปะโอ้ไม่ถึงไหนเลย เอาหน่อยดิหันหัวลงมาหน่อยดิ โอ้ยอันนี้ไม่สู้ดีอันนี้ไม่สู้ดีเลย อันนี้ไม่สู้ดีอันนี้สู้ดีเลย น้องจีฮิวขอบคุณครับ เอาหน่อยดิวะ คุณลูกค้าโอเคเราไม่หันมองอ่ะ อยู่ไหนละ อะไรอีกแล้วระเบิดปะ นี่ไงโอ้โหกูหลบไม่เคยได้เลยวะ แม่งเอ้ย อันนี้ดีอยู่อันนี้ดีอยู่อุ้ยทำไมเราไม่ใช้อ่ะ อันนี้ดีดีเลยไป อันนี้ดีมาหุ้ยได้เรื่อยๆนะได้ทำได้ดีขึ้นนะเนี่ยใช่ไหมหมุนได้บ่อยอยู่ แต่ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง นะครับอันเนี้ย อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เล่นกับพระคุมกันซีซีนี่มันอย่างดีเลยนะครับผมตอนนี้ มีเหนื่อยนะมีเหนื่อย มีเหนื่อยเลยนะครับคุณลูกค้า ไม่ถึงว่ะ อย่าลืมดูเลือดตัวเองด้วยนะเราอะ yes ก็มาดิวะ ไอ้ตา ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวใจเย็นเลยกูอะมา ให้มันได้อย่างนี้ดิครับคุณลูกค้า ก็มาดิวะ ก็มาดิวะมึงอะ ออกแล้วโห อันนี้จานยังภูมิใจไม่ได้นะถ้ายังไม่ชนะจริงอะ มาดิ นี่ไง อุ้ย เกือบเดือดล้ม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 ก็ซัดดิครับ จังหวะนี้ มาดิวะ บอล3จุดพร้อมกันเลยเหรอเนี่ย โคตรอย่างเวอร์ มาดิ ก็มาดิวะ ฮะ ก็มาดิครับ แล้วจบอย่างสวย yes มึงน่าจุ่มไปตัดเอ้ย มีเลทสักอันก็ดีนะเพื่อน ทำได้แล้ว นะครับ นี้ อย่างเรื่องอย่างราวจะ แล้วดูหน้า แล้วดีมากเลยอ่ะจบแบบดีมากอ่ะดีทุกอย่างเลย ขอบคุณนะนี่เราได้ด้วยเอาเรื่อง อันนี้คุณครูยังดูอยู่ป่ะครับ จงภูมิใจกับลูกศิษย์ซะ ได้ครูดีครับ ได้ครูดีจริง19 นาที 5 วิ โอ้โห มันมากครับนี่นอนแมวศูนย์